โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อ่า ต่อจาก อ่า stream เนาะ นะครับ ก็ stream ก็ไม่มีคนมานะ เออ ก็แบกหอให้แล้วนะครับ ตามที่บอกไปเนาะ เดี๋ยววัน อ่า อัปเดตผมจะมาแบกหอนะครับ ก็ ไปหลายดอกเหมือนกัน ออร่าผมก็เกือบจะเวลสองร้อยละ เดี๋ยวรอแลก อ่า ในกิจกรรมตรงนี้อีก นี่นะฮะ โอเค ก็มาสรุปอัปเดตนะครับ อัปเดตวันนี้เนาะ อ่า วันนี้วันที่ หกนะครับ อ้าว วันที่ห้าเหรอ เออว่ะ <laughs> โอเค วันที่ห้าเดือนเจ็ดนะครับ สองพันยี่สิบสี่ เนาะ ก็อัปเดต patch สองจุดสามจุดแปด นะครับ Toilet แปด Event Online เนาะ Toilet รอบที่แปดนั่นเอง อ่า บวกหนึ่ง ขออะไรด้วยนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นแล้วเนาะ เย็นๆร้อนๆอยู่นี่แหละ <laughs> อ่ะ บวกหนึ่งเครื่องประดับนะครับ บวกสองดาบเนาะ บวกหนึ่งฮีโร่ แล้วก็บวกหกออร่าใหม่นะครับ ก็เจ็ดวัน login นะครับ login เจ็ดวัน แล้วก็ได้ออร่าใหม่ เอ่อ อีล็อกไททัน เพิ่ม damage นะครับ อีล็อกไททัน น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เพิ่ม damage ให้มันแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีแล้วกันเนาะ ว่ามันจะแรงขนาดไหนกันเชียว เออ มันคุ้มค่าที่จะเอามาเล่นหรือเปล่า อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ มาดูอย่างแรกเนาะ ที่เขาเขียนบอกนะครับ ประดับใหม่นะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ นี่เลย Hell Morning Necromancer ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ นี่เลย อ่า Attack Crowd Control Element น่าจะแบบ เอ่อ ต้องใส่กับตัวมันอะ เออ ต้องใส่กับตัวมันอะ ถ้าของแบบนี้นะเนี่ย ต้องใส่กับตัวมัน Ability Titan อะ เสียง โจมตีขึ้นเสียงเหรอ ก็คือทำให้ตีแรงขึ้นแล้วมั้ง เออ ประมาณนั้น เดี๋ยวรอได้มา เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ก็เห็นรีวิวมาแล้ว แรงใช้ได้ แล้วก็ตี รู้สึกว่าจะตีทั้งแมปด้วยนะ แปดร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ด วินะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง อ่า มูลค่าการแลกอยู่ที่ แปดพัน นะครับ ก็คือวันเดียวนะ หนึ่งวัน Daily Limit ต่อวัน ก็คือลงหนึ่งวันได้ แปดพัน นะครับ อีเหรียญนี่หาจากไหนก็จากด่านทั่วไปเลยครับ อ่า ลงเล่นด่านปกติทั่วไปได้เลยเนาะ ก็ผมจะเก็บไว้แลกออร่านะ เพราะผมมาเล่นทีหลังนะ ออร่าผมยังด็อกดอยอยู่นะครับ นะ ก็มีดาบใหม่เนาะ ไทเบต ไททัน ไลท์เบด ไม่รู้ดิ อ่านถูกหรือเปล่า <laughs> แต่ถ้าแบบ อ่า คนมีออร่าแล้วนะครับ เก็บสองตัวนี้เรียบร้อยแล้ว ก็แนะนำเป็นกุญแจทอง กุญแจทองบางคนก็มีเยอะแล้วอ่ะ ก็น่าจะเป็นไอ้นี่นะครับ Enchant นะ Enchant Card นะครับ ของจำเป็นเนาะ สมมุติว่าโลกแปดมาอย่างเงี้ย คุณยังไม่มีเพชรรีดาบอ่ะ รีออฟดาบ ไม่งั้นก็ดาบเติมก็ได้ ดาบเติมโลกสิบเอ็ดอย่างเงี้ย สองเก้าเก้าหรือสามเก้าเก้าเนี่ยแหละ เออ เนี่ย อย่างอันเนี้ยดาบโลกสิบใช่ไหม มาถึงแรกๆผมจัดก่อนเลย เนี่ยเราไม่มีเพชร ไม่มีเพชรรีใช่ไหม ก็การ์ดช่วยได้ครับ การ์ดแดงๆช่วยได้นะครับ สามารถรีได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งใบเนาะ สองซอสนะครับ ก็คือดาบใหม่สองเล่ม อ่ะ อย่างที่ให้เห็นไป นี่ครับ ตรงนี้หนึ่งเล่มเนาะ อ่า อีกหนึ่งเล่มอยู่ที่ล็อกอินเจ็ดวันตรงนี้นะครับ จะเป็นระดับสีแดงเนาะ ต้องใช้สามเล่มในการรวมเป็นหนึ่งนะ สำหรับสายฟรีเนาะ ก็เขาให้มาสามเล่มครบเลยนะครับ ถึงจะปลด อ่า ปลดสมุดตรงนี้ได้เนาะ สำหรับสีแดงนะ เนี่ย เงื่อนไขหนึ่งดาว ability หนึ่ง star unlock เขาก็แจกมาแล้ว เขาเผื่อไว้แล้ว สามดาว แล้วก็ออร่าโง่ๆหนึ่งอันนะครับ บวกเลือดเจ็ด บวก แอคแท็ก เจ็ด นะครับ ดีกว่าที่อยู่ในหอคอยนะ หอคอยรู้สึกบวกห้านะ โจมตีห้า เลือดห้ามั้ง ถ้าจำไม่ผิด อ่ะ บวกหนึ่งฮีโร่ก็ตรงนี้เลยเนาะ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ประมาณสามวันก็ได้แล้ว <laughs> โอเค หกออร่านะครับ อ่ะ อยู่ที่ หอคอยแห่งจุดจบนะครับ อ่า มันจะมีตัวดำๆอยู่ตรงนี้เนาะ นี่เลย เออ อีเวนท์ที่แล้วแม่งมาขาย อันละ สองพัน มั้ง สองพัน Robux อ่ะ โอ้โหย นี่ฮะ เขาเอามาแจกแล้วก็รีบหาซะนะครับ ส่วนตัวแนะนำเป็นบวก สิบสี่ เอ ที เค นะครับ อ่า ระดับต้นระดับกลางนะ เออ แนะนำเป็น เอ ที เค นะครับ หรือแบบใครแบบตึงๆ มีดาบ มีดาบไอเนี้ย แล้วก็เบสเนี่ย เออ จัดเลือดเลยก็ได้นะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือใคร สองอันเนี้ย ผมแนะนำให้แลกสองอันนี้นะครับ อันไหนก็ได้เนาะ ส่วนอันนี้มันแจกนะครับ ไม่ต้องไปเลือกมันมานะ เสียดาย อันข้างล่างแม่งตัดทิ้งไปเลย เท่ากับของแอร์ในหอคอยนะ เนี่ย เท่ากับหอคอยนะครับ เพราะฉะนั้นแลกอันข้างบนนะครับ ใครยังไม่มีออร่าดีๆเนาะ ส่วนผมยังไม่มีนะครับ ผมก็จะแลกอันตรงกลางเนาะ แล้วก็ถ้ามีครบหมดแล้วนะครับ ก็แนะนำนี่ครับ กุญแจทองสองดอก เหมือนเดิม เหมือนเดิมโอโจ้ด้วย อ่ะ แล้วไปดูอันนี้กันดีกว่า มันอัพ damage เอ่อ ไททันล็อกมานะครับ ประดับ ประดับเป็นอันนี้ใช่ไหม ไม่มีของมันใช่ไหม โอเค เดี๋ยวขออนุญาต อัพเลือดหน่อยนะครับ เดี๋ยวยืนไม่ไหวเดี๋ยวจะเป็นลมแดดเอา นี่ทดสอบว่าด่านสิบไปเลย เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ แรงว่าวะ อ่า ผมตีปกติอยู่ที่ แปดสิบสองล้านใช่ไหม ใกล้เต็มแล้ว ใกล้เต็มแล้ว โอเค อุ้ยร้อยล้าน เอ้ย แรงขึ้นจริง แรงขึ้นจริง แต่แม่งระยะแป๊บเดียวเอง โอเค ก็ถือว่าปรับมาก็ใช้ได้ดีครับ อ่ะ ลอง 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 ลองของจริงเลย แม่งไม่ทันกินนะ <laughs> เออ เก็บไว้ทำสแต็กอะ ถามว่าเอามาใช้ในหอคอยได้ไหมก็ได้แหละ เออ มันแป๊บเดียวอ่ะ เออ มันไม่ได้นานนะ แล้วก็ไม่แบบวงกว้างเป็นหมู่นะ ก็สายฟรีก็โอเคครับ ส่วนตัวผมก็เก็บ stack นะ อ่า ลืมลืมไปเลย อ่า ตัวใหม่นะครับ บวกเลือดนะ เลือดกับ อ่า พลังโจมตีเนาะ เป็น stack ตรงนี้นะครับ เอาไปเก็บเวลแล้วก็เก็บ stack ได้เนาะ ส่วนประดับ ประดับนะเอออยู่นะ ประดับเป็นเลือดนะครับ เอาไว้ใส่ตัวมันนั่นแหละ ก็ถือว่าโอเคนะ ลงเลือด เลือดจะได้เยอะๆนะครับ โอเค ก็อัปเดตมีประมาณนี้แล้วกันเนาะ หมดละหมดละ ถ้าผมขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับ อ่า คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้ว ไปเล่นเกมอื่นละ